ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวของที่ไปช้อปปิ้งที่ดิวตี้ฟรีมานะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ต้องมีน้องๆถามว่าให้มารีวิวหน่อยว่าซื้ออะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จริงๆแล้วเป็นของที่เอามาใช้อยู่แล้ว แล้วมันหมดนะ แล้วก็มีไปบางตัวเท่านั้นที่ซื้อมาลองนะคะ ก็มีอยู่ประมาณ 3 ตัวเนาะที่ซื้อมาลองยังไม่เคยใช้เลย เดี๋ยวเราจะพูดถึงตัวที่ซื้อมาลองยังไม่เคยใช้เลยก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราคงจะลง detail ของมันเยอะหน่อยนะคะ ตัวแรกก็คือนี่เลยนะคะ รองพื้นของ Bobbi Brown คือยามเป็นคนไม่ค่อยใช้เครื่องสำอางแบรนด์นี้ แต่ว่าไปเห็นรีวิวเขาว่ากันว่ารองพื้นตัวนี้ของ Bobbi Brown นั้น นางคุมมันดีมาก ก็เลยต้องจัดนะ ก็เลยเอามานะคะ ซึ่งหน้าตานางจะเป็นแบบนี้นะคะ ขวดแก้วนะ แล้วก็เนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งเร็วนะคะ เป็นเนื้อ matte นะ แล้วก็เบอร์ที่ยามใช้คือเบอร์ 2 นะคะ สี Sand เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสีมันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ขวดเขาก็โอเคนะ packaging อะไรก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็เนื้อรองพื้นนะคะยามได้ลองแล้วนะคะยามก็มีความรู้สึกว่านางแห้งเร็วมากนะ เกลี่ยแบบแป๊บเดียวมันแห้งเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องใช้เวลาในการเขาเรียกอะไรต้องรีบเกลี่ยหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะแห้งไปเลยนะ เนี่ยค่ะก็คือสีของรองพื้นนะคะ ค่อนข้างที่จะขาวกว่าผิวยามนิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคแหละ เพราะว่ารองพื้นเนี่ยส่วนใหญ่เราจะต้องใช้ตัวที่ ขาวกว่าผิวเรานิดนึง อย่าเอาให้มันแบบว่าเป็นสีผิวเราจนเกินไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเผื่อรองพื้นมันแบบว่า drop ระหว่างวันอะไรเงี้ยมันทำให้หน้าเราหมองนะคะ ถ้าทางที่ดีเนี่ยยามแนะนำให้เลือกสีรองพื้นที่สว่างกว่าผิวจริงนิดนึงนะก็เบอร์นี้ตอบโจทย์โอเคเลยนะคะ ราคาที่ซื้อมาก็ 1,785 บาทนะคะ ก็จริงๆแล้วยามมองว่าถ้าถามยามนะยามรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเกลี่ยยากไปหน่อยนะคะ แล้วก็ถามว่าคุมมันไหมคุมมันดีนะคะ เนื้อ matte ดี แต่ก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่ glow นะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยปลื้มมากจนถึงขั้นว่า recommend อะไรขนาดนั้นนะคะ recommend คือแปลว่าแนะนำนั่นเองนะคะ ก็เลยไปฟาดตัวนี้มาเพิ่มนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็น base นะคะของ Dior ซึ่งจะเป็น base ที่ให้ผิววาวนะคะ ก็คือ Glow Minimizer ซึ่งตัวนี้ยังเคยไปลองเล่นมาแล้วที่ Sephora นะ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อมาทีนี้พอบินไปรอบนี้ก็เลยไปฟาดมาสักหน่อย เพราะว่าราคามันยังซื้อได้ในราคาลดไงนะ ก็เนี่ยนะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ Glow Minimizer ซึ่งนางให้ความ glow มาก เดี๋ยวจะให้ดูนะ คือมันเป็นลักษณะเหมือนเวลายำใช้แล้วยำชอบเอามาผสมกับรองพื้นนะคะ เพื่อให้หน้าดูวาวนะ เนี่ยค่ะ เนื้อมันจะเป็นแบบ เนื้อ liquid ที่เหลวๆหน่อยนะคะ แล้วก็ให้ความวาว คือมันจะมีแบบ shimmer ผสมอยู่ในเนื้อนะคะ ซึ่งให้ความวาวมากนะ เห็นไหมทุกคนเห็นปะเห็นแสงตกกระทบปะ มันวาวมากแก คือมันเลิศเว้ย คือใช้เป็นเดี่ยวๆก็ได้ คือลงทั่วหน้าแล้วค่อยลงรองพื้นก็ได้ แต่ว่าอย่าเอามาผสมกับรองพื้นนะคะ ให้ตัวเนื้อรองพื้นเนี่ยมีความ dewy มากขึ้นนะคะ ก็ยำชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วไงยำก็เลยซื้อมาลองเล่นดูสำหรับ Dior ซึ่ง Dior ตัวนี้ค่อนข้างที่จะชอบเลยทีเดียวเชียวนะคะ ก็เอามาใช้แทน NARS ได้เลยนะคะ ก็เลยนะ แต่ราคาค่อนข้างสูงนะ หลอดหนึ่งนี่ 2,000 ได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิด อ๋อไม่ถึงหลอดละ 1,500 นะคะ ก็ถือว่าราคาไม่ถูกมากนะ แต่ก็ไม่ได้แพงจนเกินไปเนาะ ตัว Burberry แพงกว่าจำ Burberry ได้ป่ะที่เป็นขวดสี่เหลี่ยมที่ยังใช้เป็นประจำอ่ะ ต่อมานะคะก็เป็น blush on ของนางนะคะ ซึ่งเป็น blush on สีใหม่ของเขาเลยนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าเขาสะกดสีอ่านเขาอ่านว่าสีอะไรนะ แต่เขาสะกดว่า TAOS นะคะ RBA เขาพูดว่าเต่า สีเต่า สีเถา สีเต่า แต่ยามเรียกสีทาออสให้มันดูไฮโซนะ TAOS นะคะวานผู้รู้ช่วยบอกด้วยว่าเรียกสีอะไรนะคะ BA บอกสีเต่า ซึ่งมองว่า Blush on สีเต่าเนี่ยอ๋อตลกว่ะยำเลยเรียกทาออสนะคะ ให้ดูไฮโซนะคะ สีเป็นประมาณนี้ก็คือสีเป็นแบบออกแนวส้ม natural หน่อยเป็นส้มธรรมชาติส้มอิดๆแต่ว่าไม่จัดจ้านจนเกินไปนะคะ นี่ สีมันจะคล้ายๆ Orgasm แต่ว่าไม่ค่อยที่จะ มี shimmer เท่า Orgasm นะคะ เนื้อโอเคเลยนะ คือเอาแปรงแตะลงไปแล้วปัดที่หน้านี่ติดเลยอะ่ะ เออคือค่อนข้างที่จะต้องให้นะเรื่อง blush on ของนางเนื้อนางดีจริงๆ แล้วก็สีติดชัดมากจริงๆสำหรับ blush on ของนางเนี่ยยังให้ใจเลย แต่ว่าสีที่ดีๆเนี่ยยังมีหมดแล้วไงสีที่เขาปัดสวยๆขายดีๆแบบ Orgasm Design Taj Mahal สีอะไรอีก สีที่ basic ทั่วไปยังมีหมดแล้วนะคะ ก็อันนี้เป็นสีใหม่ของเขานะคะ เลิศอยู่นะคะ สีโอเค ปัดเข้าไปก็รู้สึกแบบแก้มแบบบ่มแดดเล็กๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คืออันนี้คือตัวใหม่ที่ยำซื้อมาลองเล่นนะคะ ก็นอกนั้นก็จะเป็นตัวที่ใช้อยู่แล้วนะคะ ก็คือคอนซีลเลอร์ของ NARS นะ วันนี้ยำฟาดมา 2 สีเลยคือสีวานิลากับสีคัสตาร์ดนะคะ ซึ่งคัสตาร์ดเนี่ยนางให้ความเป็นผิวไงก็คือไว้สำหรับปกปิดพวกรอยสิวอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ หน้าตาคอนซีลเลอร์ของ NARS ตัวนี้นะคะยังบอกเลยว่าต้องมี เพราะว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยใช้มาเลยก็ว่าได้นะคะ มีความเกลี่ยเกลี่ยง่ายแล้วก็ติดลงไปบนหน้าเนี่ยดีมากนะคะ ไม่ตกร่องไม่เป็นคราบระหว่างวันนะคะ ที่สำคัญคือใช้ได้นานมากสำหรับ 1 แท่งนี้นะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยอุดตันผิวนะคะ ก็คือไม่ทำให้เกิดสิวในระยะต่อมาอะไรเงี้ยนะคะ ก็ Radiant Creamy Concealer ของ NARS นะคะ แนะนำเลยว่าเลิศเลิศนะคะ ต้องมีนะคะ ส่วนสีวานิลาที่ยำซื้อเนี่ยเป็นสีขาวกว่าเบอร์คัสตาร์ดเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าวานิลาเนี่ยยำเอามาลงใต้ตาได้นะคะสำหรับวานิลาก็จะขาวกว่าเบอร์เมื่อกี้นะ เอามาลงบริเวณแบบใต้ตาให้ดูสว่างปกปิดพวกรอยดำคล้ำต่างๆนะคะ ก็ฟาดมา2สีนะคะ ต่อมาก็เป็น รองพื้นของ NARS นะคะ ตัวนี้เป็นรองพื้นรุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะ Luminous นะคะ All Day Luminous นะ ตัวนี้นะคะ ก็เคลมเลยว่ามันใช้ดีนะรุ่นนี้ยังว่าดีกว่า Bobbi Brown นะ เอาตรงๆเลย เออยังชอบตัวนี้มากกว่านะคะ นะยังใช้สี The View นะคะ Light 4ต่อมาก็จะเป็นอันนี้เป็นใต้ตานะคะ ใต้ตาของ Estee นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ยังใช้ใต้ตาตัวนี้อยู่นะ S1 Night Repair Eye นะคะ ของ Estee Lauder นะคะ กระปุกหนึ่งก็ประมาณ 2,300 2,400 นะคะ ซึ่งราคาซื้อที่ King Power เนี่ย 2,210 บาทนะคะ ดีนะ มีความรู้สึกว่ามันยกกระชับใต้ตาให้ดูแบบดูตึงขึ้นดูตื่นขึ้นนะคะบำรุงโอเคเลยนะสำหรับตัวนี้นะ ราคาก็ไม่ถูกนะ จริงๆ แต่ว่ามันใช้ได้นาน นอกนั้นก็เป็นน้ำหอมและน้ำหอมนะคะ ที่ยำซื้อพอดีว่ายำชอบ Prada Candy รุ่นนี้มาก ที่ยำมีเนี่ยมันใกล้หมดแล้วนะคะ ก็เลยไปฟาดขวดใหญ่มานะคะ ถ้าคนที่ไม่เคยเห็นหน้าตาของมันเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ Prada Candy คือมันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ยำชอบที่สุดเลยอะเพราะว่ามันฉีดได้ทุกวันนะคะเนี่ยนะคะแล้วกลิ่นหอมแบบลูกอมลูกอมนะคะ ก็เลยชอบมากนะสำหรับ Prada Candy รุ่นนี้นะคะ หมดก็จะซื้อใหม่นะ ก็ ถือว่าเป็นน้ำหอมที่เอาชนะใจสาวๆหลายคนนะ เพราะยังเห็นแบบคนซื้อใช้เยอะนะคะ แต่ตัวยำเองอ่ะยำชอบอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ซื้อตามใครนะจ๊ะ ต่อมาก็เป็นกลิ่นนี้นะคะของ Versace ก็คือเป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดของเขา แล้วก็กล่องนี้นะคะจะมีแถมโลชั่นทาตัวให้ด้วยนะคะ ก็คือกลิ่นใช้ได้เลยกลิ่นแบบกลิ่นตัวนี้จะต่างกับ Prada Candy ตรงที่ว่านางจะดูเซ็กซี่กว่านะคะ ดูเป็นผู้หญิงกว่านะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นะคะ ก็หอมหอมแบบผู้หญิงอะ่ะเออแล้วก็มีโลชั่นให้เป็นหยอดเขาบอกว่ากลิ่นโลชั่นติดตัวมากแกคือทาไปแล้วแบบหอมกลุ่นละมุนละไมมากนะคะนะแล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ เป็นน้ำหอมของ Burberry นะคะ ขวดนี้เป็นรุ่น original นะคะ เป็นน้ำหอมของ Burberry รุ่นแรกที่มันเป็นขวดแบบพอดียังไม่ได้แกะออกจากซีลนะเออก็ชอบนะคะ ก็เลยซื้อเก็บไว้ไว้ใช้ในเวลาอยากใช้อะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยฟาดมาเพราะว่าเป็นน้ำหอมกลิ่นแรกๆเลยที่ยังใช้สมัยยังเด็กๆอยู่เลยอะ่ะเออยังเรียนหนังสือยังเป็นแบบมัธยมมต้นอยู่เลยมั้งเออนั่นแหละชอบมากนะคะ ก็ ทั้งหมดนี้คือที่ซื้อมาจากดิวตี้ฟรีที่ผ่านมานะคะ ก็ได้กระเป๋าลากใบใหญ่เป็นไอ้นี่ด้วยนะ เพราะว่าซื้อน้ำหอมหลายขวดมั้งเออแล้วก็มีอันนึงเป็นครีมทามือของแม่ เป็นของ L'Occitane นะคะกลิ่น rose นะคะ ให้แม่ไปแหละนะ ก็ครีมทามือก็ต้องยกให้ L'Occitane นี่แหละว่ามันใช้ดี โอเคค่ะ วันนี้ก็มารีวิวเท่านี้นะจ๊ะสำหรับของที่ฟาดมาจาก Duty Free นะคะ ไปแล้วนะคะทำให้แล้วตามสัญญา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย